ดวงชะตาวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี ดาวพฤหัสบดี ห้า เป็นดาวประจำวันเกิด ภาพรวม วันนี้เป็นวันที่สติปัญญาอันกว้างไกลและจิตวิญญาณแห่งการเรียนรู้ ซึ่งเป็นธรรมชาติของท่าน จะได้รับการติดอาวุธด้วยความเฉียบคมและหลักแหลมของดาวพุธ ดาวพฤหัสบดี ห้า ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของท่าน คือตัวแทนของภาพใหญ่ หลักการ ปรัชญา และคุณธรรม ในขณะที่ดาวพุธ สี่ คือตัวแทนของรายละเอียด การสื่อสาร และการลงมือปฏิบัติ ในวันนี้ท่านจะมีความสามารถพิเศษในการเชื่อมโยงสองสิ่งนี้เข้าด้วยกันได้อย่างสมบูรณ์แบบ ทำให้ท่านสามารถสร้างสรรค์และนำเสนอแผนการที่ยิ่งใหญ่ และมีวิสัยทัศน์ แต่ในขณะเดียวกันก็เต็มไปด้วยรายละเอียดที่จับต้องได้ และนำไปปฏิบัติได้จริง เป็นวันที่เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการสอน การเรียนรู้ การขอคำแนะนำจากผู้ใหญ่หรือครูบาอาจารย์ และการได้รับการยอมรับในฐานะผู้รู้ การงาน ความสามารถในการมองเห็นภาพรวม และอธิบายเรื่องซับซ้อนให้กลายเป็นเรื่องง่าย จะทำให้ท่านโดดเด่นในบทบาทของผู้นำ ที่ปรึกษาหรือผู้ชี้แนะในวันนี้ เป็นวันที่ยอดเยี่ยมอย่างยิ่งในการเข้าพบผู้บังคับบัญชา เพื่อขอคำปรึกษา หรือเสนอแผนกลยุทธ์ระยะยาว รวมทั้งการทำงานที่เกี่ยวข้องกับกฎหมาย การศึกษาหรือวิชาการ พลังของวันอธิบดีจะช่วยส่งเสริมความพยายามของท่าน ในการสร้างตัวตนให้เป็นที่ยอมรับในฐานะผู้มีอำนาจ หรือผู้เชี่ยวชาญในสายงานของท่าน คำพูดของท่านจะมีน้ำหนักและได้รับการยอมรับเป็นอย่างดี การเงิน วันนี้เป็นวันสำหรับการวางแผนการเงินระยะยาวอย่างชาญฉลาด ไม่ใช่การเสี่ยงโชคระยะสั้น ธรรมชาติของดาวพฤหัสบดีส่งเสริมการเติบโตและการขยับขยาย และทักษะการวิเคราะห์ของดาวพุธจะช่วยให้ท่านสามารถสร้างแผนการที่มั่นคง เพื่อไปถึงเป้าหมายนั้นได้ ลองพิจารณาเข้าพบที่ปรึกษาทางการเงิน เพื่อวางแผนเกษียณ หรือวางแผนการออมสำหรับการศึกษาของบุตรหลานของท่าน การกระทำในวันนี้จะส่งผลดีไปอีกหลายปีข้างหน้า ความรัก สำหรับคนโสด ท่านกำลังมองหาการพบกันของสติปัญญา ท่านจะรู้สึกดึงดูดใจคนที่สามารถสอนสิ่งใหม่ๆให้ท่านได้ หรือคนที่มีคุณธรรมและมุมมองต่อชีวิตในทิศทางเดียวกันกับท่านเป็นพิเศษ บทสนทนาที่ลึกซึ้งคือหนทางสู่ความรักในวันนี้ สำหรับคนมีคู่ เป็นวันวิเศษสุดในการพูดคุยถึงอนาคต ค่านิยม และความเชื่อที่มีร่วมกัน การวางแผนชีวิตคู่ในระยะยาวจะเต็มไปด้วยความเข้าใจและความราบรื่น แต่ข้อควรระวังคือ ธรรมชาติในด้านลบของดาวพฤหัสบดี ที่อาจทำให้ท่านแสดงความคิดเห็นในลักษณะ สั่งสอน หรือยึดมั่นในหลักการของตนเองมากจนเกินไป จนไม่ยืดหยุ่น สุขภาพ โดยรวมแล้วสุขภาพของท่านจะแข็งแรงดี แต่มีแนวโน้มที่จะตามใจปากมากเกินไป ซึ่งเป็นลักษณะของดาวพฤหัสบดี อิทธิพลของดาวศุกร์ที่อ่อนแอ อาจกระตุ้นให้ท่านอยากรับประทานอาหารหรือเครื่องดื่มที่หรูหราและมีไขมันสูง ขอให้ใช้พลังแห่งเหตุผลของดาวพุธในการเลือกรับประทานอย่างมีสติ เพื่อดูแลสุขภาพในระยะยาวของท่าน อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม อุปสรรคสำคัญที่สุดคือ แนวโน้มที่หลงไหลในทฤษฎี หรือแผนการอันสวยหรู จนละเลยการลงมือทำในรายละเอียดที่จำเป็นและเร่งด่วน ท่านอาจจะใช้เวลาทั้งวันในการร่างแผนพัฒนาองค์กรในอีกสิบปีข้างหน้า แต่ลืมทำรายงานสำคัญที่ต้องส่งในวันพรุ่งนี้ นอกจากนี้ยังมีความเสี่ยงที่จะแสดงออกถึงความเชื่อมั่นในความคิดของตนเองมากเกินไป จนกลายเป็นความดื้อรั้นในสายตาผู้อื่น คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไขกับปัญหาและอุปสรรคที่พบ เป้าหมายของท่านคือการใช้พลังที่มุ่งเน้นทางรายละเอียดของดาวพุธมาเป็นเครื่องมือในการทำให้วิสัยทัศน์ อันกว้างไกลของดาวพฤหัสบดีกลายเป็นความจริง ท่านต้องเชื่อมโยงระหว่างท้องฟ้ากับพื้นดินให้ได้ ด้านการงานสำหรับทุกแผนการหรือแนวคิดใหญ่ ๆ ที่ท่านมีในวันนี้ ให้บังคับตัวเองให้เขียน สาม ขั้นตอนแรกที่ทำได้ทันทีออกมาให้ได้ การทำเช่นนี้จะช่วยดึงวิสัยทัศน์ที่ลอยอยู่บนท้องฟ้าให้ลงมาสู่ภาคปฏิบัติที่เป็นจริงได้ ด้านการสื่อสาร ในการสนทนาแทนที่จะนำเสนอความเชื่อของท่านว่าเป็นความจริง ให้ลองเปลี่ยนเป็นการตั้งคำถามเพื่อกระตุ้นให้เกิดการแลกเปลี่ยนมุมมอง เช่น แทนที่จะพูดว่า นี่คือวิธีที่ถูกต้องที่สุด ให้ลองพูดว่า เคยมีใครลองมองในมุมนี้บ้างไหมครับ หรือไม่คะ วิธีนี้ท่านก็ยังสามารถแบ่งปันภูมิปัญญาของตนเองได้ โดยไม่สร้างกำแพงกับผู้ฟัง ด้านการเงิน ก่อนจะตัดสินใจลงทุนระยะยาว ให้ท่านลองอธิบายแผนการลงทุนนั้นให้เด็กอายุ สิบห้า ปีฟัง หากท่านไม่สามารถทำให้เขาเข้าใจได้ แสดงว่าแผนการของท่านยังซับซ้อนหรือขาดความชัดเจนอยู่